นี่ทุกคนเจอกันอีกแล้วว่า เราก็ไปเพิ่งเรียนมานะแล้วก็เพิ่งเรียนมาแล้วเราก็กลับมาเล่น Roblox กันทุกคน <gasps> โอ้ my god ทุกคน
ส่งกินไหม
อะไร
ทำไม
มันกลัวเปรี้ยวอ่ะ บูดไหมเนี่ย ทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ เราเพิ่งเรียนมาเราเรียนมาเสร็จแล้วเราก็ มาเล่นกันต่อนะทุกคน คิดถึงไหมทุกคนก็น่าจะคิดถึงนะ ก็อย่าลืมดูช่องด้วยนะจ๊ะ ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะเธอ โอเคไหมเธอโอเคนะเธอ ยี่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 ทุกคน ใครเนี่ยอีสกปรกออกไปเลย อีออกไปเลย อีออกไปเลย อี ทุกคนเราก็มา ใส่ ทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา ทุกคนเรามาแล้วนะ มาแล้วนะทุกคน มาแล้วนะ ทุกคนเรามา รอแป๊บนึงนะ อาจจะนานนิดหน่อย ทุกคน อุ๊ยใครวะ อุ๊ยออกไป ไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบคนที่ชอบแกล้ง ต้องปิดตัวเนี่ย เราอะไม่ชอบคนที่ชอบแกล้ง คือว่าเกลียดเขามากเลย เกลียดเขามากเลย ก็คือแบบเกลียดที่สุดใน7 4 6 7 6 7 6 0 4ก็คือแบบเกลียดก็คือ เกลียดเกลียดเกลียด มาก ที่สุด ในโลก นะ ลา เอ้ยเว้ย คือ โอ้ ใส่ปลอกแขนกันทุกคน1 0 7 1 3 7 8 0 5 5ก็อะไรต่อนะ55แล้วก็7เหรอหรือ1อ๋อ1ก็ดูว่าไอ้นี่ก็1ทุกคน แล้วว่าเราจะเอาไอ้นี้นะ1 2 5 5 0 9 1 2 5 7 7แล้วว่าเรานี่อู้นี่ทุกคนนี่ เราว่าเราเอาอันนี้ด้วยดีกว่า1 2 9จำรหัสไม่ได้2 0 0 2 2 5 7 0อู้หู ต่อไปก็ผม1 3 8 2 3 1 1 6 8 0 2 0รหัสแม่งใส่ไม่ได้ ไม่ใส่รหัสใหม่สิ1 3 8 231 231 โอ 1680 20เฮ้ย20ไม่ได้ทุกคน นั่นก็แปลว่า นั่นก็คือว่านั่นหลอกจริงๆนะ1 2 1 3 1 6 6 7อันนี้รหัสเสื้อ 8 7 6 8 7 6 8แล้วก็แล้ว4โอ้กันได้กางเกงมาแล้ว แล้วก็เสื้อ 140อันนี้เราก็เคยใส่แล้วนะ ใช้ ID 3078คนใส่ไม่ได้ แค่นี้ก็พอก่อนแล้วกัน เอาเสื้ออันนี้กันดีกว่าทุกคน เสื้ออันนี้กัน 114 6 8 2 6 8 2 6 6 8 8 8 อู้หู โอ้ my god แล้วก็เราชอบใช้ผมอันนี้มากเลยอ่ะ เนี่ยชอบใช้ผมอันเนี้ย เนี่ยเว้นวรรคไว้ก็ได้ผมนี้เลย นี่ผมสวยๆทั้งนั้นเลย ควรเอาผมไหนดีอ่ะ นี่ไม่สวย มันขาวเกิน เอาผมนี้กันดีกว่า หน้า หน้าก็จะใช้ประมาณนี้ ประมาณนี้เอาหน้านี้ เอาหน้านี้ เอาหน้านี้ แล้วท่าล่ะ ท่า อยากใส่ท่าอะไรดีแบบว่าไม่ทำไม่เป็น ก็เลยเอาท่านี้ไปก่อนเลยกันนะ เอาท่าอันนี้ไปก่อนเลยกันนะ อย่า
เว้ย
นี่เนี่ยทุกคน ทุกคนต้องยุ่งกับเขานะ
โซเหลือตังค์นะ
เดือดตัง5 บาทแต่ว่ามันเป็นชิป
ให้ตังค์ไปเท่าไหร่
ก็ให้ต่อไป
ให้ไป
ให้ไปอีนี่ ให้ไป 50
แดกเหี้ย
นะ อย่าสิ เดี๋ยวดิ
ส่วนนั่น
เฮ้ยอยากเอากางเกงเนี้ย มันมีออกเลย ลบออก จะเอากางเกงนี้ เบอร์อะไรอ่ะ ไม่เคยใส่เลยแต่ว่าเคยใส่ 9เอ้ย 9 5 8 4 8 4 2อ่ะอ่ะอู้ อู้สวยมากอู้ เอาถ้าเดิน มันถ้าเดินไม่ได้เหรอ ถ้าเดินไม่ได้เหรอ เฮ้ย นี่ถ้าวิ่ง สวัสดีจ้า คุณเชย ฉันไปแล้ว ใครเนี่ยอุ้ย หน้าเหมือนหัวเหมือนกันเป๊ะๆเลย ใหม่เอาตาม แม่คนนี้เอาตามว่ะ คนนี้เอาตามมา ไม่อยากเอาคนนี้เลยอ่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย